ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เดี๋ยวนะคันนี้ยางใหญ่ด้วยนี่
ใช่ครับพี่
สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับส่งงานกับ หนึ่งจุดเก้า DDI Blue Power นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ขอเบิ้ลตัดแบบ เน้นๆแบบเก่าไม่ขอรวมเหมือนชาวบ้านเขาจัดให้ อันนี้ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับเบิ้ลตัดอีกเสียงหนึ่ง
เมาแล้วแกตัด
เอาเลยลองเลย อันนี้เป็นเป็นเสียงตัดอีกแบบหนึ่ง แบบนั้นมันจะรัวปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดนั่นอันนี้มันจะปรึ๊ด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 
จะช้าช้าสโลว์
มันแล้วแต่คนชอบแต่เราชอบอย่างนี้
ใช่ครับพี่
มันต่างจากตอนเดิมไหม
ต่าง
อ่ะตอนมามันต่างจากตอนมาไหม
โอ้โหต่างเยอะพี่เยอะมาก
เยอะใช่ไหม ตอนมาไม่ใช่อย่างนี้
โอ้โหคนละเรื่องเลยพี่
คนละเรื่องนะ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบแต่ขับไปเรื่อยไม่มีควัน ควันมันจะออกตอนที่เราเราเหยียบเยอะๆจริงๆพี่ลองสังเกตฝั่งขวา เดี๋ยวนะคันนี้ยางใหญ่ด้วยนี่
ใช่ครับพี่
แต่รถเดินเรื่อยนะ
เดินดีมากเลยพี่
เราลองเบิ้ลเนี่ยเบิ้ลได้ไหมปิ้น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  เบิ้ลได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ลองเบิ้ลตัดได้ตัดได้ไหม <laughs> ตัดได้ อันนี้จะเป็นเสียงตัดแบบเน้นๆไม่ได้รัว ส่วนมากสมัยนี้เขาจะเล่นรัวกันแต่ว่าเรา นะมันต้องแบบเดิมหน่อย
อยู่ที่คนชอบ
มันแล้วแต่คนชอบใช่ครับมันแล้วแต่คนชอบจริงบางคนบางคนชอบทำให้ผม ทำแบบพี่ทำแบบเหมือน Pro Speed ได้ไหมรอบสองพันแล้วรัว ผมทำได้นะแต่ว่าวิ่งใช้งานนั้นแม่งเละเทะหมดอะคือวิ่งใช้งานมันวิ่งยากทำอะไม่ยากแต่วิ่งใช้งานมันยากมันจะแบบ มันจะเด้าช่วงสองพันอะมันจะ คนที่เคยใส่กล่อง Pro Speed จะรู้ว่าอาการมันเป็นยังไง ดูควันหลังขวา ควันไม่เยอะเท่าไหร่นะตัดไป แป๊บเดียวร้อยหกแล้ว โอ้ย โอ้ย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เฟซส่วนตัวครับ ขอมาเป็นเพื่อนได้นะครับ กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยล่ะ ขอบคุณมากครับ